สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สปันนะครับผม ดูนะครับบรรยากาศดู นี่นะครับ นี่นะคือที่สปันบ่อเกลือ จังหวัดน่านนะครับ ที่นี่ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักนะก็ที่นี่ก็คือเป็นที่ คือมีความสวยงามแบบเขาให้ยกให้เป็นสวิตเซอร์แลนด์แบบของจริงเลยนะ คือธรรมชาติความสวยงามนี่คืออันดับหนึ่งของประเทศไทย ถ้าที่ผมไปมานะณวันนี้คืออย่างนี้นะครับ ก็เป็นที่นักท่องเที่ยวที่หลั่งไหลกันมานะที่จังหวัดน่านนะ มาที่บ่อเกลือนะดูเนี่ยนะฮะก็จะมีร้านกาแฟอยู่เวลาคาเฟ่นะเห็นไหมนี่นะฮะมาถ่ายรูปเซลฟี่กันอันนี้ <laughs> นี่ก็เป็นวัดสปันนะ ปกติก็จะมีให้กางเต็นท์กันนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาก็ไม่ให้กางแล้วก็จะเป็นกางเต็นท์ก็จะแยกไปฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาถ่ายรูปกัน อยู่กี่วันดีสองวันศาสตร์มาถึงสวยมากนะช่วงนี้ โอเค โอเค เดี๋ยวปรับรูป